แม่ครับ ปอนก็อายุครบ20 ปีแล้วเด้ ปอนขอมีผู้สาวได้บ่ครับ
สูได้ยินคือจากกูได้ยินบ่ ว่าบ่าวปอนน่ะ เรายังบ่ทันมีผู้สาว
กูได้ยินเต็มสองหูเลยล่ะ ที่เนี่ยก็เข้าทางอีพินเลย
แม่บ่อนุญาต
เป็นหยังอ่ะ ปอนก็ใหญ่แล้วเด้ครับ
หยุดเดี๋ยวนี้เลยเด้ออีชะนี่หน่อย
ฮะแม่
มึงมาอยู่กับลูกกูเห็นหยังฮะ
เฮ้ย อียูพินซวยแล้ว แม่ค่ะจ้า เอาก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตก3จ้า จังไดต่อกับเพื่อนสาว แก่งขาเหียนของเฮานี่ มันบ่มีวีแววที่จะมีผู้บ่าวนำเขาจักเทื่อเลยติ
กูบ่มีคนมาจีบเลยอ่ะ
กูกับบ่มีคือกัน
เฮ้ย เป็นย้อนหยังวะ ทั้งที่แก่งพวกเฮาน่ะก็มีแต่คนงามๆ แต่เป็นหยังคือบ่มีผู้บ่าวนำเขาจักเทื่อ ที่พวกอีก่อยน่ะมีแต่ผู้ขี้หายคือสิตายนี่ แต่ยังมีคนเอา โลกนี้นะบ่ยุติธรรมเอาซะเลย
กูว่ามันคงยังบ่ถึงเวลาของพวกเฮามั้ง
แม่ครับ เอาหมี่เหลืองหมูถุงนึงครับ
ปาด สู นั่นไผวะ แม่นไทบ้านเฮาอยู่ติ โคตรหล่อเลยอ่ะ
เออว่ะ กูบ่เคยเห็นหน้าจักเทื่อเลย หล่อโคตรๆเลยอ่ะ กูอ่ะนึกว่าพระเอกเกาหลีเฮ้ย วาสนาผู้ใดน้อนี่
วาสนากูนี่ล่ะ
ฮะ
ฮะ
มึงมาอย่างก่อนนะ
เออ
วาสนาผู้ใดเกาะมึงเว้าเมื่อกี้นี่
บ่ได้ล่ะ กูยังไม่ได้บอกอีหยังอยู่
ก็ดี คัสซัน คนนี้นะ กูจองเด้อ
โอ้ยบ่ได้ละเนาะรอหนารักใสๆแบบเนี่ยเหมาะกับกูมากกว่า มึงมันบ่ได้ดอกอีลอย มึงมาเถ่าโคตร
อ้าว อีลิง ถึงกูสิเฒ่าแต่นมกูน่ะใหญ่กว่ามึงละกันเว้ย
เศร้าเศร้าสูเศร้าเถียงกัน เอาเป็นว่า คนเนี่ย กูขอ
ฮะ มึงจะมาขอกันง่ายๆสิบ่ได้เด้อ
โอ้ย กูขอซะเด้อกระเบิงเขาตีล่ะ สเปกกูเลยอ่ะเทิงรอเทิงอบป่าแบบนี้อ่ะ ถ้ากูอ่ะได้คบกับเขานะ กูสัญญาเลยว่ากูอ่ะสิเลี้ยงหมูกระทะซุ่มสู่อาทิตย์หนึ่งเลย
โหเลี้ยงหมูกระทะอาทิตย์หนึ่งได้ติเพื่อนสาว
แมนเลี้ยงแบบบ่อันเลย
โอ๊ย เอาของกินมาลอยอีกแล้ว
เอาหน่าร้อยโยกไข่หมูไปโลดย่างหน่อยๆอ่ะแกล้งขาเหียนของเฮาขายออกจากคนอ่ะมันก็เป็นเรื่องที่ดีเด้
ขอบคุณเด้อมึง
เออกูยอมก็ได้กูฮักมึงเล่นนี่กูเลยยอมนะ
ขอบคุณเด้อมึงเด้อ
ไป ย่างเขาไปถามเลยพอดีเลยเขานั่งอยู่ผู้เดียวนั่นนะ มึงย่างเขาไปถามเลยว่ามีผู้สาวหรือยังถ้าเขาบอกว่ายังบ่มีน่ะมึงก็ขอจูบปากเขาเลย
ว้ายอีบ้าผู้ชายกับยานกูเบิดตัวอีนี่ถ้าสั่นกูขอโตเด้อ ขอโทษเด้อค่ะขอนั่งนำแน่ได้บ่
หม้องนั่งก็หลายอยู่เดะครับ คือบ่ไปนั่ง
พอดีว่าเฮาอยากทำความรู้จักตัวเฮาก็เลยเข้ามาทักทายขอนั่งนำแน่ได้บ่ค่ะ
คันซั้นก็ตามสบายครับ
ว่าแต่โตชื่อว่าอีหยังน้อ
แม่งเอ้ย ตายซ้ำ
แม่ไผตายเนาะค่ะ
อ๋อ เฮาหมายถึงในเกมอะเห็นบ่ ตัวส่วนเฮาคุยเนี่ยเฮาตายเลยเนี่ย
เฮาขอโทษเด้อเฮาบ่ได้ตั้งใจ
เอ้า เห็นบ่ก๋วยเตี๋ยวเขาได้ละ เข้าไปก่อนเด้อ
อ่ะเดี๋ยวจะ ยังบ่ได้ฮู้จักกันเลย
ฮะ แค่ซื้อเขามึงก็ยังบ่รู้จักเลยติว่าเพื่อน
โอ้ยบ่ผ่านบ่ผ่าน เรื่องง่ายๆซ้ำนี่ แค่จีบผู้ชายก็เฮ็ดบ่ได้
เอาถ้ามึงคิดว่าไงมึงลองไปจีบให้กูเบิ่งดู
เอาบ่ล่ะก็สั่นน่ะ กูขอเด้อ
โอ้ยเดี๋ยวใจเย็นๆกูว่านะอียูเพ่นน่ะมันแค่เขาหาผู้ชายผิดจังหวะซื่อๆ ตอนนี้น่ะผู้ชายเขากำลังเล่นเกมอยู่ดีตัวเขาบ่ถีบมันออกมานั่น ผู้ชายกับเกมนะมันเป็นของคู่กัน ตอนนี้เขากำลังจริงจังกับเกมอยู่ห้ามเขาไปยุ่งเด็ดขาด
อีหลีติ
แมน เดี๋ยวคาสัน กูกับอีลิงน่ะจะซอยมึงเอง รับรองว่ารอบนี้นะบ่มีพลาดแน่ ป้าพวกเฮาลุย
เดี๋ยว สูสิไปใส่
โอ้ย อีโง่เอ้ยก็ไปบ้านผู้ชายตัวเนาะ มาไป
อุ้ย
มา
นี่ครับแม่ ครีมปีศาจ Jumbo skin ที่แม่ฝากปอนซื้อได้มาแล้วครับ
ได้มาแล้วบ่ลูก แม่กำลังสิถามอยู่พอดีเลย เนี่ยครีมแม่ก็เบิดไปหลายมื้อละหน้าแม่เริ่มกลับมาหมองอีกแล้วนี่ ปอนหูบ่ตั้งแต่แม่ใส่ครีมโตเนี่ยหน้าก็ดีขึ้นบักคักเลย ทั้งห้อยสิว ฝ้ากะกระจางลงบักคักรูขุมขนก็กระชับนำเด้ แม่ละมักคัก
สะพ้อแล้วเนาะ มีแต่คนถามปอนว่าแม่ไปเฮ็ดหยังมาหน้าคือเด็กแท้ มีแต่คนแซวว่าสรุปปอนมีแม่หรือพี่สาวกันแน่
บักหลาก็ชมแม่คักเนาะลูก แต่ว่า แม่ก็ว่า หน้าแม่ก็เด็กอีหลีเด้อล่ะเนาะขนาดแม่อายุ45แล้วเด้นี่
แม่ครับ ปอนก็อายุครบ20 ปีแล้วเด้ ปอนขอมีผู้สาวได้บ่ครับ
มีผู้สาว ผู้สาวทางใด
ปอนบ่ทันมีดอกครับ แต่ขอแม่ไว้ซื่อๆบัดห่าพ้อคนที่ถูกใจ
ฮะ สูได้ยินคือจั่งกูได้ยินบ่ ว่าบ่าวปอนน่ะ เรายังบ่ทันมีผู้สาว
กูได้ยินเต็มสองหูเลยล่ะ ที่เนี่ยก็เข้าทางอีพินเลย แถมบ่าวปอนอ่ะกำลังหาผู้สาวอยู่พอดี มันบ่มีอหย่างเหมาะเจาะไปมากกว่านี้แล้วล่ะ
แม่บ่อนุญาต
เป็นหยังอ่ะ ปอนก็ใหญ่แล้วเด้ครับ
ใหญ่จังไดลูก ลูกแม่น่ะยังอ่อนต่อโลกอยู่เลย แล้วอีกอย่างหนึ่งนะผู้หญิงสมัยเนี่ย มันไว้ใจบ่ได้พอแต่เป็นสาวขึ้นมานะก็แล่นนำก้นผู้ชาย สุดท้ายก็ท้องป่องเป็นปัญหาให้กับสังคมอีก แม่ว่าถ้าให้ใหญ่กว่านี้ก่อนดีบ่ลูก
ก็ได้ครับแม่
จังสี่แน่แม่ลูกแม่ ว่านอนสอนง่ายเป็นตาหักคัก ต่อไปเนี่ยถ้าไผมาจีบนะต้องบอกแม่ก่อนเข้าใจบ่
ครับแม่
ถ้ายามใดก็ฟินยามนั้น ซึมลงผิวดีบักคักเลย บ่ทันได้ฮอด10 วิอยู่ ใส่ดีแบบเนี่ย ต้องซื้อมาตุนไว้หลายๆซะแล้ว
เอ้า โตนี่เอง ว่าแต่ เขามาในบ้านเราได้จั่งใดอะ
พอดีว่าเฮาน่ะ เห็นโตนั่งเหงาๆอยู่ผู้เดียวอ่ะเฮาก็เลยเข้ามาทักทาย
เรา รู้จักกันอยู่บ่
เออ เฮาอ่ะชื่อยุพินเด้อบ้านเฮาก็อยู่แถวๆนี่ล่ะ แล้วโตล่ะ
อ๋อ เราชื่อปอน เพิ่งย้ายบ้านมาอยู่แถวนี้อะ
อ๋อซำพ่อล่ะเนาะเฮาอ่ะจั่งบ่เคยเห็นหน้าโตเลย แล้วโตอ่ะเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ใหม่อ่ะ โตบ่เหงาติ
ก็ เหงาอยู่ เราบ่มีหมู่อะ
อืม แบบนี้นะโตอ่ะบ่ลองหาผู้สาวจักคนหนึ่งเอาไปคุยแก้เหงาล่ะ
ผู้สาวทางใดล่ะ บ่มีไผมักเราดอก
กะเฮานี่เด้เฮามักโต
หะ โตว่าจั่งใดเกาะ โตมักเราว่าติ
อืม เฮาน่ะ มักโตตั้งแต่แรกเห็นเลยเด้ โตน่ะ สเปคเฮาเลยอ่ะ บ่ว่าสิเป็น ตา จมูก ปาก แม้กระทั่งรอยยิ้มของโตอ่ะ perfect สุดๆไปเลยอ่ะ
โตก็ ชมเราเกินไปแล้ว
เนี่ย อีหลีเด้ เฮายังคิดเลยว่า ถ้าโตอ่ะ ตอบตกลงคบกับเฮาอ่ะ เฮาอ่ะสิบอกแม่ให้มาสู่ขอโต สินสอดโตน่ะบ่ว่าสิแพงส่ำใดก็สร้าง เฮาน่ะยอมจ่ายเบิดนั่นล่ะ
หืย จักแม่นเพิ่นเว้าเป็นคักเนาะ
แล้วโตอ่ะ มักคนหน้าตาแบบเฮาบ่
เอ่อ ก็มักอยู่ แต่ว่า
แต่ว่าอิหยังเฮาน่ะ ก็ลองคุยกันจักเที่ยหนึ่ง หรือว่าเฮาสิลอง featuring กันจักรอบหนึ่งก็ได้เด้ สิได้ฮู้ไปเลยไงว่าเฮาน่ะสิเข้ากันได้ส่ำใด
เอ่อ เรา
เฮาอิหยัง โตคิดจั่งใดไสโตบอกเฮามาดู
หยุดเดี๋ยวนี้เลยเด้ออีชะนีน้อย
ฮะแม่
มึงมายุ่งกับลูกกูเฮ็ดหยังฮะ
เฮ้ย อียูพินซวยแล้ว
กูว่ามีเรื่องแล้วปะเข้าไป
ไผอนุญาตให้มึงเข้ามาในบ้านกู มึงคิดสิเข้ามาจับลูกชายกูแม่นบ่ กูบ่เคยพบเคยพ้อผู้ใดหน้าด้านปานนี้มาก่อนเลย
แม่ ใจเย็นก่อนครับ ยุพินก็แค่มาทักทายซื่อๆ
ทักทายติ มันบ่แม่นดอก บักหลาบ่ฮู้ซะแล้วว่าผู้หญิงสมัยเนี่ยมารยามันหลายส่ำใด เขามาหาผู้ชายฮอดในเฮือนน่ะ มันก็คิดสิมาจับเฮ็ดผัวเบิดนั่นล่ะ
อุ๊ยแม่ แม่ฮู้ได้จั่งใดว่ายุพินคิดแบบนั้นน่ะ
นั่น เห็นบ่ ในที่สุดมันก็สารภาพออกมาแล้ว ไปปอน เข้าบ้าน อย่ามายุ่งกับผู้หญิงสั้นต่ำพวกนี้
ป๊าดแม่ แม่เป็นหยังขึ้นมาไหว้หมู่หนูคักแท้ผู้บ่าวกับผู้สาวเขาจีบกันนะมันเป็นแค่เรื่องธรรมชาติ
แมนแล้วเขากับพากันอายุ20แล้วพร้อม เขาสิมักกันหรือสิคุยกัน มันก็บ่มีหยังเสียหายเลย
แต่มันยังบ่ถึงเวลา พวกสูน่ะกลับไปเลยอย่ามาเฮ็ดโตไร้ค่าอยู่แถวนี้ พ่อแม่สูน่ะบ่สั่งบ่สอนติ ต่อให้ลูกกูน่ะสิมีผู้สาว กูก็บ่ยอมให้ลูกกูน่ะคบกับผู้สาวไทบ้านแลบล้านคือจั่งพวกสูดอก ไป กลับไป
ปะมึงเฮากลับกันเถอะ
เอาอิวพินมันคือยอมแพ้ไว้แท้
มึง เฮาสิทนให้เขาดูถูกเหยียดหยามเฮาแบบนี้บ่ ก็อย่างที่แม่เพิ่นว่านั่นล่ะ คนมันบ่มักก็คือบ่มัก
ยุพิน ยุพิน
ไป แล้วอย่ากลับมาเหยียบบ้านกูอีกเด้อ ปอน เข้าบ้านลูก
ครับแม่
แค่นี้มึงก็ยอมแพ้แล้วติวะ
เออว่ะ ความฮักนี่ มันก็มีอุปสรรคทั้งนั้นล่ะ บ่มีอีหยังโรยด้วยกลีบกุหลาบดอก
มึง เลาก็เว้าดูถูกเหยียดหยามกูคักโพด ว่าให้กูผู้เดียวอะ กูสิบ่อิหยังจักคำเลย แต่อันเนี้ย เลาลามไปฮอดพ่อกับแม่กูพู้นนะ เป็นกูอะ กูรับบ่ได้ดอกเด้อ แล้วที่สำคัญอะ เป็นหยังเลาจะต้องเว้าให้กูขนาดนี้พร้อม
เอาน่ามึง แต่จะว่าไปแล้วนะถ้ามองในมุมของเพิ่น เพิ่นก็น่าจะหวงลูกเพิ่นนั่นล่ะ แต่กูเชื่อนะว่าเวลาน่ะมันจะเป็นเครื่องพิสูจน์ทุกอย่างเอง มึงก็อย่าเพิ่งท้อ แต่จะว่าไปแล้วนะ กูว่า บ่าวปอนก็ทรงมีใจให้มึงอยู่เด้
มีใจมันก็บ่มีประโยชน์อีหยังดอกมึง ถ้าเขายังเป็นลูกแหง่แบบนี้นะ พอพอพอ กูว่า มันบ่แม่นวาสนาของกูแล้วล่ะ ไผอยากสิเอาก็เอาไปโลด
ยุพิน
ปอน
ปอน โตมาได้จังไหนนี่ แล้ว แม่โตบ่ว่าหยังติ
เฮาหนีแม่มา
ฮะ หนีแม่มา ตายแล้วถ้าแม่ฮู้เขาเสียจังไดนี่
ก็จั่งว่ากัน แต่ตอนนี้ เฮาอยากมาขอโทษยุพินน่ะ ที่แม่เฮาเว้าทำร้ายจิตใจยุพินไป เฮาขอโทษเด้อ
บ่เป็นหยังดอก เฮาก็ต้องขอโทษปอนคือกันเด้อที่เขาไปเฮ็ดให้ปอนน่ะวุ่นวายใจ ต่อจากนี้ไป เฮาคงสิบ่เข้าไปเฮ็ดให้ปอนวุ่นวายใจแล้วล่ะเฮาขอโทษอีกเที่ยเด้อ
เอาอียูพินมึงเป็นหยังคือบอกแบบนั้น
มึง แค่คิดก็ผิดแล้วมึง มึงเบิ่งปอนติล่ะเทิงหล่อเทิงรวยแล้วเบิ่งกู กูบ่มีหยังเลยอะ
ไผว่าหมู่กูอะออกสิงาม มึงอย่าคิดแบบนั้น
แม่น ลิงเว้าถูกแล้วล่ะ ยุพินน่ะ เป็นคนที่น่ารักที่สุดแล้วสำหรับเฮา ถึงคนอื่นสิมองว่ายุพินเป็นคนแรงๆ เพราะว่ายุพินน่ะ เป็นคนที่กล้าชัดเจนกับเจ้าของ เฮาว่าคนแบบนี้ล่ะ จริงใจและก็น่าคบที่สุดแล้ว
ปอนหมายความว่าจั่งใดอะ
เฮา ยังอยากเว้ากับยุพินต่ออยู่เด้อ
ปอนกลับบ้านกับแม่เดี๋ยวนี้เลย
แม่
แม่บอกหลายเทื่อแล้วแม่นบ่ ว่าบ่ให้ออกมาหาคนพวกนี้อีก แล้วเป็นหยังปอนคือยังมา ปอนกล้าขัดคำสั่งแม่ติมื้อนี้ล่ะกูสิตีให้ดากลายเลย
แม่ ปอนบ่แม่นเด็กน้อยแล้วเด้ แม่เลิกเฮ็ดคือจั่งปอนเป็นลูกแงกเทื่อได้บ่ ปอนก็มีชีวิตของปอน ตอนใดแม่สิปล่อยให้ปอนตัดสินใจเองจักเทื่อ
ปอนกล้าขึ้นเสียงใส่แม่ติ ผู้ใดบอกผู้ใดสอน ปอนคือบ่เคยเป็นแบบนี้จักเทื่อ
ก็ปอนใหญ่แล้วไง ปอนอายุ20แล้ว แม่เลิกคิดว่าปอนเป็นเด็กน้อยจักเทื่อได้บ่
ปอนเว้ากับแม่แบบเนี่ย หมายความว่าปอนสิบ่เซาเว้ากับมันแม่นบ่
ถ้าปอนตอบว่าแม่นล่ะ
แต่แม่บ่อนุญาต
แต่นี่มันชีวิตของปอน ปอนสิเลือกเอง แม่บ่มีสิทธิ์มาเฮ็ดแบบนี้
ปอน ปอนอย่าเว้ากับแม่แบบนี้
ถ้าแม่คิดว่าแม่บังคับปอนได้ตลอดไป แม่ก็ลองเบิง
ปอน
แม่ครับ ปอนก็ถึงวัยที่อยากสิเว้ากับไผสักคน ปอนบ่ได้เฮ็ดหยังผิดเลย ปอนตั้งใจอยู่แล้วว่าถ้าปอนคบกับไผ ปอนก็สิบอกแม่ทุกอย่าง หรือแม่อยากให้ปอนคบกันแบบลับๆมีหยังก็ปกปิดแม่ตลอดไปแบบนี้บ่ครับ ถ้าแม่บ่ยอมรับฟังความคิดของปอนเลย สักมื้อหนึ่ง ปอนก็คงต้องเฮ็ดแบบนั้น และพอมื้อนั้นมาถึง แม่ก็บ่ต้องโทษไผเลย เพราะทุกอย่างมันเกิดจากความผิดของแม่ทั้งนั้น
เอาละแม่เข้าใจแล้ว ว่าแม่คงสิบ่สามารถบงการชีวิตของปอนได้คือแต่ก่อน เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ย แม่ก็คิดว่าลูกชายของแม่นี่ คือเด็กน้อยสำหรับแม่มาโดยตลอด แต่มื้อนี้ลูกแม่นะก็ใหญ่แล้ว มีความคิดเป็นของเจ้าของแล้ว ต่อไปนี่ก็ให้ลูกตัดสินเอา จั่งใดแม่ก็ขอโทษเด้อ ทุกอย่างที่แม่เฮ็ดไปน่ะก็เพราะว่าแม่เป็นห่วงนั่นละหลังจากนี้ก็แล้วแต่ลูกสิตัดสินใจเอาเลย
ครับแม่ ปอนขอบคุณหลายๆเด้อครับที่เข้าใจปอน
แม่จ๋ายุพินสัญญาเด้อว่ายุพินน่ะสิบ่พาปอนออกนอกลู่นอกทางแน่นอน พวกเฮาสองคนน่ะสิคบกันแบบให้กำลังใจกัน แม่น่ะก็สามารถสั่งสอนเฮาสองคนได้เลยเด้อแม่เด้อ แม่น่ะสำบายใจได้เลยจ้า
แม่นจ้าแม่หนูน่ะรับประกันได้เลย ว่าหมู่หนูน่ะเป็นคนดีแน่นอน ตั้งแต่คบกันมาน่ะ แก๊งขาเหี้ยนของพวกเฮาน่ะก็บ่เคยมีประวัติที่บ่ดีเลยเด้จ้าแม่ก็บ่แปลกดอกที่พวกหนูพากันบ่มีผู้บ่าวนำเขาจักเทื่อ
จ้า แม่คงสิคิดมากไปเองนั่นละแม่ขอโทษเด้อ ขอให้ลูกทั้งสองน่ะคบกันไปโดนๆเด้อลูก
ขอบคุณครับแม่
สุดท้ายแล้วก็จบแบบ happy ending มึงจำที่เขาถามกันได้บ่ว่าวาสนาผู้ใดน้อสิได้บ่าวปอนไปเป็นแฟน
ก็วาสนาหมู่เฮานี่เอง ไปเดทกัน
เพียงได้พอได้พบสบตา เพียงไอ้เพลอมองตาก็ถึกใจ รอระยะ100 เมตรสะเก็ดความฮักมันพุ่งใส่ หัวใจบอกว่าอ้ายใช่เลย สิเอาคนนี้ สิคบกับอ้าย สิบ่ให้ไผมายุ่งวุ่นวายน้องบ่ยอม สิฮักบ่ฮัก สิยอมบ่ยอม สิเป่าคาถาเล่นใส่ใส่ความคันบ่ฮัก